ต้องบอกว่าตอนนี้นะคะศัลยกรรมความงามของประเทศไทยเนี่ยถูกยกระดับเป็นซอฟต์พาวเวอร์ระดับเอเชียไปแล้วนะ เดี๋ยวนี้ซอฟต์พาวเวอร์ความงามของประเทศไทยเนี่ยไม่แพ้เกาหลีเลยค่ะ เพราะล่าสุดนะฮะทีมอีวานและทีมมิสแกรนด์ อินโดนีเซียนะฮะตอนนี้บุกเข้ามาที่ตลาดไทยนะเพราะเขาเล็งเห็นว่าตลาดไทยนะฮะตลาดความงามของเมืองไทยเนี่ยเป็นอันดับหนึ่งของเอเชียแล้วอาจจะเป็นอันดับหนึ่งของโลกแล้วด้วยซ้ำนะนึกออกปะเขาได้เข้ามาตอนนี้คือทางอีวานแล้วก็มิสแกรนด์ของอินโดนีเซียเนี่ยบุกเข้ามาในไทยนะฮะเข้ามาที่โรงพยาบาลมาสเตอร์พีซนะเขายกระดับให้ยกระดับให้โรงพยาบาลมาสเตอร์พีซเนี่ย เป็น the best ทางด้านความงามและเขาก็แฮปปี้มากแล้วต้องบอกว่าความงามของประเทศไทยเนี่ยธุรกิจความงามของประเทศไทยธุรกิจศัลยกรรมของประเทศไทยเนี่ยเป็นอะไรที่นิยมและ the best ในอินโดนีเซียมากต้องบอกว่าอินโดนีเซียเนี่ยเขาบ้านางงามมากๆเลยนะอินโดนีเซียเนี่ยบ้านนางงามและเขาชื่นชมในความงามของสาวๆ queen ของแต่ละเวทีของอินโดนีเซียและ จึงทำให้นะคะ ธุรกิจความงามของประเทศไทยเนี่ยไปเติบโตที่อินโดนีเซียเธอ เธอรู้หรือเปล่าว่าโรงพยาบาลมาสเตอร์พีซเนี่ยไปดังที่อินโดนีเซียเพราะฉะนั้นสาวๆอินโดนีเซียหรือนางงามอินโดนีเซียก็จะแห่กันเข้ามาทำความงามที่เมืองไทยที่โรงพยาบาลโรงพยาบาลมาสเตอร์พีซนั่นเองโอ้โหต้องบอกว่าเรารู้สึกว่า ดีใจมากนะคะที่ธุรกิจความงามของประเทศไทยเนี่ยกลายเป็นซอฟต์พาวเวอร์ระดับเอเชียระดับโลกไปแล้วอะเธอ